ส่วนเรื่องข่าวของหมอเรื่องซิลิโคนมีคนพูดว่ามาขุดนั่นนี่นู่นคือ อันนี้เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ปี65นะครับก็ คือมีปัญหาจริงตอนนั้นซึ่งก็อาจจะใช้คำว่ารู้เท่าไม่ ถึงการหรือแบบคิดน้อยไปหน่อยหรืออะไรก็ตามเถอะแต่ว่า มันจบไปแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นอันนี้มันผ่านมาตั้ง4ปีแล้วเนาะทุกวันนี้ก็คือเรากล้าบอกได้ว่าเราเป็นคลินิกที่ให้ซิลิโคนคนไข้กลับบ้านทุกคนนะครับคลินิกไหนก็ตามที่มาพูดแซะหรืออะไรแบบเนี้ย ไม่เป็นไรไม่ ได้รู้สึกอะไรนะครับแต่ว่าแค่อยากบอก คนที่ดูอยู่นะครับหรือคนไข้หมอหรือแฟนคลับของหมอนะครับว่า เราให้กล่องคนไข้กล่องซิลิโคนกลับบ้านทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นใครต่อให้ไม่ได้มาทำศัลยกรรมกับหมอนะเราไปทำที่ไหนก็ตามนะครับขอกล่องเขาด้วยนะครับกล่องฟิลเลอร์กล่องโบท็อก ซิลิโคนเราสามารถขอกับคลินิกนั้นถ้าเขาใช้ของจริง เขาก็จะมีกล่องให้เรานะครับมีกล่องมีซองให้เรานะครับเราสามารถเช็คตรวจสอบได้นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มาใช้บริการที่กรวินคลินิกโรนพีคลินิกโรงพยาบาล KRM เรามีหลักฐานเรามีกล่องมีเราใช้ของแท้ 100% ให้อยากให้คนไข้มั่นใจในตรงจุดนี้ได้นะครับ ส่วนคนที่มาพูดแซบคือเอาจริงๆไม่ควรทำการตลาดโดยวิธีนี้เนาะเพราะว่าต่อให้คุณพูดแซะหรืออะไรคุณก็ได้แค่ความสะใจเฉยๆคนไข้เขาไม่ได้ตัดสินใจไปทำศัลยกรรมกับคุณหรือไปฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์กับคุณอ่ะเพราะการที่คุณมาทำการตลาดแบบ bad marketing แบบนี้ เพราะว่าก่อนที่เขาจะทำตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาหาข้อมูลของเขาเขา หารีวิวเขาสอบถามเพื่อนเขาหาทุกอย่าง แล้วเขาถึงจะตัดสินใจไปทำไม่มีใครตัดสินใจไปทำศัลยกรรมหรือทำ ฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์อะไรก็ตามเพราะว่าคนนี้ คลินิกนี้ด่าคลินิกนี้กูไปทำที่นี่ดีกว่าไม่น่าจะมีนะ เพราะฉะนั้นการทำแบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นผลดีอะไรกับเรา แล้ว ไม่ได้ทำให้คนไข้เราเยอะขึ้นด้วยนะครับหมอก็เลย ไม่เคยใช้การตลาดแบบวิธีนี้นะครับส่วนใครจะใช้ก็ใช้ไปเพราะว่าไม่ได้มีผลกับยอดขายของหมอคนไข้ของหมอคนที่เขามาทำศัลยกรรมกับหมอเขา เชื่อมั่นในตัวเราถามว่าเขารู้ไหมว่าเราเคยมีข่าวปี65เขารู้ทุกคนไม่มีใครโง่หรอกครับข้อมูลมันมีมัน search หาได้ทุกคนที่มาทำเขารู้กันหมดแต่เขาเลือกมาทำเพราะเขาไว้ใจ การที่จะไปพูดหรือการที่เราจะใช้วิธี bad marketing แบบนี้มันไม่ได้ทำให้คนไข้เราเยอะขึ้น มันทำให้เราดูแบบดูเป็นคนแย่ซึ่งหมอไม่ใช้การตลาดโดยวิธีนี้แน่นอน ใครที่รู้จักหมอมาใครที่รู้จักกรวินคลินิกมาเปิดมา14ปี15ปีเราไม่เคยใช้ bad marketing แบบนี้ ไป search ดูได้ ไปหาได้เลยไม่มี นะครับการมาพูดอะไรแบบเนี้ยทำให้ <laughs> ไม่ได้ทำให้คนไข้เราเยอะขึ้น ถามว่า กฎหมายก็ เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับเรื่องฟ้องหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ไปถึงตรงนั้นแต่ว่า แค่อยากมาชี้แจงเฉยๆว่าอ๋ออันนี้มันเป็นเรื่องเก่าแล้วเราก็ชี้แจงไปหมดแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็คือเรา คือถ้าคนผิดอ่ะ ก็ต้องได้รับผิดใช่ไหมกฎหมายเมืองไทยไม่สามารถมีใครอยู่เหนือกฎหมายได้ถูกไหมครับ ทุกวันนี้เรา เปิดมา14ปีแล้วเนาะแล้วเราก็มีสาขาเกือบ50สาขาทั่วไม่ใช่เกือบ50กว่าสาขาทั่วประเทศนะครับแล้วก็มี1โรงพยาบาล แล้วกระเทยที่โกงเงินจริงๆอ่ะหมอไม่รู้เรื่องของเขานะครับแต่ว่า หมอแค่แบบให้กำลังใจดีกว่าให้กำลังใจว่าอ๋อสิ่งที่เขาทำเขาก็คงได้รับบทเรียนหรือว่าได้รับผลที่ทำไป ซึ่งตอนนี้เขากำลัง ต่อสู้ดิ้นรนอยู่เราให้กำลังใจดีกว่าเนาะ ส่วนเขาจะพูดอะไรไม่ดีกับหมอก็ให้เขารับไปเลยครับเพราะว่าหมอไม่รับ เพราะว่ามันไม่ใช่หมอ หมอไม่ขอรับ การที่เขาหรือเพื่อนเขาหรือใครก็ตามหรือแฟนคลับเขาจะพูดอะไรไม่ดีให้เขาพูดไปเลยเพราะว่า หมอไม่รับ หมอไม่ขอรับสิ่งที่เขาพูดนะครับเพราะมันไม่เป็นความจริง แล้วจบมาก็มาทำธุรกิจ ก็ทำแบบ ทำด้วยมือของเราอะทำทุกอย่างที่เราทำได้อะแต่ว่าวันหนึ่งมันแบบ มันประสบความสำเร็จแล้วคือมันมาไกลเกินฝันมากๆบางทีเราก็ ตั้งรับไม่ทันเนาะ จุดที่เราเคยอยู่มันอยู่สูงมากมันอยู่สูงแล้ววันหนึ่งก็คือเหมือนแบบตกจากเนี้ยลงมาแบบเนี้ย โดยที่แบบเราก็แบบ ไม่รู้ไม่เคยวางแผนการใช้ชีวิตแบบเนี้ยแล้ววันที่เราแบบอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดน่ะเราก็ไม่รู้ว่าเหวมันอยู่ตรงไหนอะ นึกออกไหมครับ เราไม่รู้ว่าเหวมันอยู่ตรงไหนคือมันความน่ากลัวของมันก็คือตรงนี้แหละเราไม่รู้ว่าเราจะต้องลงไปอีกถึงเมื่อไหร่ ซึ่งตรงเนี้ยเรามันแบบมันทำให้เราแบบ จิตใจเรามันไม่ปกติเนาะเราต้องการกำลังใจ เราต้องการกำลังใจเราต้องการการโอบกอดของ เพื่อนเรา หรือคนในโซเชียลก็ได้ไม่ต้องรู้จักกันก็ได้เราต้องการแค่นั้นเลย แต่ว่าสิ่งที่เราเจอมาก็คือ หมายถึงเหตุการณ์เมื่อตั้งปี65นะครับ สิ่งที่เราเจอมาก็คือ แม้แต่เพื่อนเราก็ ทำไมถึงมาทำร้ายเรา ทั้งที่แบบก่อนหน้านี้เราดูแลช่วยเหลือทุกอย่าง กลายเป็นว่า มันจะมีคำถามที่เราถามตลอดเลยมันมีคนรักเราจริงๆอยู่หรือเปล่าวะที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือที่อยู่รอบตัวเราหรือในโลกเนี้ย นอกจากเข้ามาเพื่อ โกหกหลอกลวงหรือหาผลประโยชน์อะไรก็ตาม โอเคขอโทษตั้งสติก่อน คือพูดเรื่องเนี้ยมันจะเซนซิทีฟเนาะ เปลี่ยนดีกว่าไม่พูดแล้วเดี๋ยวร้องไห้ มันก็จะมีคำถามว่ามันมีคนรักเราจริงๆอยู่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนโหมดอารมณ์กัน จุดที่เราไม่รู้ว่าเหวมันลึกขนาดไหนเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือ กำลังใจความจริงใจการโอบกอดแค่นั้นเลย หมอถึงแบบเข้าใจทุกคนที่เจอวิกฤตในชีวิตน่ะแล้วก็ อยากเป็นกำลังใจให้เขาอ่ะให้เขาผ่านไปได้ไง อย่าให้ใครมาเจอแบบเราหรือแบบ จุดที่เขาไม่รู้ว่าเหวมันลึกแค่ไหน เราอยากส่งพลังงานดีๆให้เขาอ่ะ ใครก็ตามที่เจอนะ คู่แข่งหรือว่าใครก็ตามเพื่อนมนุษย์ในโลกเนี้ยขอเป็นกำลังใจเลยเพราะว่าหมอผ่านเรื่องนี้มาแล้วหมอรู้สึกว่า มันแย่ที่สุดในชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นมีคนถามว่าเมื่อกี้ ที่แบบ ที่เขาพูดถึงเราไม่ดีหรือใครก็ตามเถอะ พูดถึงเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหมอ เข้าใจในจุดที่เขาเจอแล้วหมอเป็นกำลังใจให้เขา ผ่าน ปัญหาที่เขามีอยู่อ่ะ ส่วนเรื่องไม่ดีที่เขาพูดมาหรือใครก็ตามพูดมาหมอไม่ขอรับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง เพราะทุกวันนี้หมอใช้ชีวิตแบบนี้ หมอทำแบบนี้ หมอเล่าให้ฟังหมดแล้วนะครับ
ดูซิลิโคนยังไงว่ามีอย.ยังไงแบบไหน
อืม
แล้วก็ พอ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ต้องขอดูซิลิโคนจากคุณหมอทุกครั้งก่อนทำการผ่าตัด
ใช่
หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วก็สามารถนำกล่องกลับบ้านได้ด้วย มันจะมีบางแบรนด์ที่เรายิงสแกนแล้วมันใช้ได้ครั้งเดียวจริงไหม
ใช่ ของแมนตีจะเข้าเว็บไซต์ได้แค่รอบเดียว
อ๋อ
อืม
ถ้าเราเข้า รอบที่หนึ่งเราต้องแคปหน้าจอไว้เลย
นี่
ของแมนทีนะครับสามารถเช็คในเว็บไซต์ได้หนึ่งรอบนะครับว่ามีอย.จริงไหมพอเสริมจมูกเสร็จหรือทำการผ่าตัดเสร็จก็คือขอกล่องกลับบ้านได้ อันนี้
ค่ะ
อืม
อย.ของแมนทีอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างในค่ะเดี๋ยวแกะเลยอันนี้กล่องใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งาน
อันนี้กล่องใหม่โอเคกล่องใหม่อ่ะ
น้ำหวานแกะ
น้ำหวานแกะมาซิ
ที่คลินิกมีซิลิโคนหลายรูปแบบมากตั้งแต่จมูกคางร่องแก้มนะคะในเยื่อเทียมนะซิลิโคนเต้านมด้วย
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช
ที่
่
มัน
เขามีการ์ดไฮโซ
อันนั้น
อ๋อมีการ์ดให้ข้างในกล่องจะมีการ์ดเช็คเลขอย.ใช่ไหมเว็บไซต์
ใช่
มี serial
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เว็บไซต์นะทุกคนนะเว็บไซต์
number
serial number นะคือเข้าได้ครั้งเดียวแล้วก็ทุกคนแคปไว้เลยแล้วก็
เข้าได้ครั้งเดียว ใช่
หลังจากผ่าตัดเสร็จให้เอากล่องกลับบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะแบรนด์ต่อไป
แบรนด์ต่อไปตัวนี้ก็ได้
ไรโน่ก็ได้
ไรโน่อย.อยู่ตรงไหนนี่ครับเลขอย.ตรงนี้นะทุกคนนะนี่เช็คได้เลยนะครับผมหลังผ่าตัดเสร็จก็ขอกล่องกลับบ้านได้ด้วยโอเค
ใช่
อ่ะอะไรอีก อันนี้อะไรนี่
ตัวแมนตี
อันนี้ อันนี้ตัวร่องแก้มซิลิ
อันนี้เสริมร่อง
ใช่
โคน
แก้ม
ใช่
ซิลิโคนเสริมร่องแก้มนี้
อ๋อนี่สแกนได้เลยนะสแกน QR code ได้เลยนะครับการเช็คอย.เนาะ ทำเสร็จขอกล่องกลับบ้าน
อืม
จมูกก็มีแบรนด์นี้อีก
นีโอค่ะตัวนี้นีโ
นีโอ
Neo
อ
กล่องเขียว
นี่ Neo
สแกนด้านหลัง
อันนี้สแกน QR code ได้เลยนะครับทำเสร็จขอกล่องกลับบ้านไม่ว่าจะทำที่คลินิกไหนหรือว่ากรวินคลินิกรณพีคลินิกหรือโรงพยาบาล KRM หรือคลินิกไหนๆอยากให้ทุกคนนะครับเช็คตัวเองเช่น 1. ตรวจสอบอย.ทุกครั้ง 2. ทำเสร็จต้องขอกล่องกลับบ้านเพื่ออะไรเพื่อป้องกันซิลิโคนที่ไม่ได้มาตรฐานเนาะต่อไปอันนี้ซิลิโคนอะไร
อันนั้นจะเป็นหน้าอกค่ะของโมติว่า
นม
โมติว่า
ใช่
ไฮโซมากแพงมากแม่
แล้วแม่แล้ว
อันนี้
อย.ตรงไหนนี่ไง
ออย
นี่ไงเรียกอย.ไงนี่
นี่ อืม
อันนี้ทำเสร็จก็ขอกล่องกลับบ้านได้
ใช่ค่ะ
ไม่มันจะมีการ์ดให้
นะครับทุกคน
เขาจะมีการข้างใน
มันจะมีการ์ดให้
อ๋อมีการข้างในให้อีก
แต่เราจะ ใช่
แต่เราก็สามารถนำกลับบ้านได้หมดเลย
อืม
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยทั้งกล่องทั้งการ์ดนะคะ
โอเค พี่น้องถ้าพนักงานเขาลืมให้กล้องเจ้าให้อีหยังเจ้า ต้องขอเขากลับบ้านแต่ว่าคลินิกเราก็จะบอกลูกค้าให้ทุกเคสถ้าเป็นกรวินคลินิกกับรณพีคลินิกและโรงพยาบาล
ให้ทุกเคส
KM คือคุณไม่ต้องขอเราก็เอาให้คุณทุกเคสนะ
ใช่ เรา
อย่า
ครับเห็นไหมทุกคนคืออย่างนี้
อ๋อ
ที่อยากจะให้ทุกคน ได้ตระหนักเลยเนาะ คืออะไรที่บอสเคยผิดพลาดบอสก็แก้ไขให้มันถูกต้องทุกอย่างเพราะว่าเราก็จะเตรียมตัวเข้าตลาดเนาะแล้วก็เราไม่อยากเอาเปรียบลูกค้านะครับผมบอกไว้เลยว่าต่อให้คุณไม่ขอกล่องจากทางคลินิกเขาก็เอากล่องยัดเยียดให้คุณ
ใช่ ใช
กลับ่บ้านไปด้วยฉะนั้นสิ่งที่มั่นใจได้เลยก็คือว่าของใน ไม่ว่าจะโรงพยาบาลหรือคลินิกเรารณพีกรวินหรือโรงพยาบาล KM มันต้องได้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นนะครับผม
อืม
มีอะไรอีกไหมไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์